สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK นะคะ ขอนำเสนอเก๋งมือสองให้ท่านได้รับชมค่ะ คันนี้นะคะเป็นเก๋ง 4 ประตูนะคะ ปี 06 ค่ะ Nissan Tiida นะคะ เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีค่ะ ราคา 58,000 บาท รถบ้านแท้เล่มทะเบียนพร้อมโอน ภาษีไม่ขาด เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างสมบูรณ์ดีไม่มีปัญหานะคะ แอร์เย็นค่ะ รถไม่เคยติดแก๊สนะคะ ใช้เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันล้วนๆค่ะทุกท่าน ขับทางไกลได้สบายค่ะ เครื่องเกียร์ยังดีอยู่นะคะ 58,000 บาทค่ะ เน้นตามสภาพนะคะ ในราคานี้ สนใจซื้อรถมือสองแนะนำให้ติดต่อกับผู้ขายและนัดหมายไปดูตัวจริงก่อนตัดสินใจ พอรถมือสองผ่านการใช้งานมาแล้วย่อมมีเสื่อมโทรมบ้าง และมาตรฐานแต่ละท่านไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นไปดูเองดีที่สุดค่ะ รถคันนี้จอดอยู่แถวพุทธมณฑลศาลายาค่ะ โทรคุยโทรนัดโทรอัปเดตสถานะและนัดล่วงหน้าจะได้ไม่เสียเที่ยวเสียเวลาติดต่อผู้ขายได้เลยตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ แอดแนะนำตามข้อมูลที่ผู้ขายลงไว้เท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ